เพื่อนช่าง สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับก็วันนี้นะครับช่างเป้มี งาน Surface มาอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็เพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยนะครับอาการเนี่ย มาเปิดไม่ติดนะครับชาร์จไม่เข้าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยจะมา เล่าให้ฟังกันนะครับว่าทำอะไรไปบ้างแก้ในส่วนไหนไปนะครับ แล้วมีวิธีการดูแลยังไงนะครับในเรื่องของ ตัว เครื่องที่เปิดไม่ติดนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเมนบอร์ดกันนะครับในส่วน ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเมนบอร์ด Surface Pro 4 นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาการของตัวเครื่องที่เปิดไม่ติดนะครับก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ คือตัวไฟ EC นะครับหรือไฟ3โวลต์เนี่ย มันช็อตอยู่นะครับตรงนี้ มันเป็นตัวที่จะไปเปิดการทำงานของตัวชุดชาร์จนะครับ มันเกิดการช็อตอยู่ชุดชาร์จก็เลยไม่ทำงานนะครับพอชุดชาร์จไม่ทำงานเนี่ยไฟมันก็ไม่จ่ายไปที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ พอไฟไม่จ่ายไปที่ตัวเมนบอร์ดปุ๊บเครื่องก็เปิดไม่ติดนะครับผม ทีนี้เราก็ทำการแก้ไขนะครับโดยการ หาจุดเสียนะครับว่า ไฟ 3.3 ที่มันช็อตอยู่เนี่ย มันช็อตมาจากตัวไหนนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนตัวนั้นนะครับผม อย่างสมมติตัวบอร์ดของลูกค้าเครื่องนี้นะครับที่ผมทำการ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมไล่ช็อต ไล่เช็คจากตัวนี้นะครับ ก็ไล่ย้อนกลับมานะครับจนไปเจอ ชิป I/O นะครับก็คือตัวนี้ มันเกิดการช็อตอยู่นะครับช็อตลง0โอห์มเลยนะครับลองวัดกระแสโอห์มดูเนี่ยมันเกิดการช็อตอยู่ ทีนี้เราก็เลยต้องทำการยก เพื่อเปลี่ยนนะครับผมก็จะยกจากบอร์ดอะไหล่นี่แหละแล้วก็ใส่เข้าไปในบอร์ดนี้เพื่อทำการ test นะครับว่าใช้งานได้ไหมเปิดติดไหมนะครับพอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันหายช็อตครับ หายช็อตเสร็จก็ทำการเปิดเครื่องก็เปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับสามารถ กด ทัชได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถ ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเปิดกล้องเสียง นะครับใช้งานได้ ทุกอย่างนะครับคีย์บอร์ดนะครับก็สามารถกดได้นะครับผม ชาร์จเข้านะครับตัวแบตเตอรี่ ก็ใช้งานได้นะครับอีก3ชั่วโมงนะครับตัวแบตเตอรี่เหลือประมาณ 46% นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในอาการของเครื่องเปิดไม่ติดนะครับการดูแลรักษาก็พยายาม shutdown บ่อยๆนะครับ อย่าไปเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับผม โอเค ก็สำหรับร้านสมายทีนะครับก็สามารถ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องเสียเครื่อง อยากจะส่งซ่อมนะครับเปิดไม่ติดนะครับอยากจะเปลี่ยนอะไรนะครับก็สามารถส่งเข้ามาให้ทางร้าน Smile IT Service ซ่อมให้ได้นะครับ สามารถ walk in เข้ามาที่หน้าร้านก็ได้นะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับหรือว่าช่องทาง contact ต่างๆนะครับสามารถขึ้นไปดูบนหน้า เว็บไซต์ได้เลยนะครับแล้วก็บนหน้าเว็บแฟนเพจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ ไลฟ์สดหน้า กับงานหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ